วันนี้้องมาทำอะไรอย่างเงยแต่ข้าวมรับนี่มาทำอะไรอย่างเมาทำอะไรนะแต่ข้าวไม่พูดดีนะเว้ยวันนี้ราจะมาเฮ้ยพวกแม่เขาชอบไว้่อยวันนี้เราจะมาเฮ้ยเงียบเรียบเยวเราจะมา What the f u c กวันนี้จะมาใส่คนแต่งสีนครับคนแต่งสีวิญญปลา นูนสัตว์ชั้นสามะข,ขาวอะ่ะเนยกล้ลกองกูซูไม่ได้ว่ะมันถ่ายแล้วกูเห็นหแต่กูมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเห็นใช่ไหมมันเห็นใช่ไหมเห็นครับมึงเห็นไมครับมเห็น,นเหนมือนกูไหม เจี่ยอะไรมึงเนี่ยเอาเยี่ยนี่มันคือเขาเก็บลูฟี่ครับมันยังแม่แม่เขาเก็บลูฟีู่ลฟี่อเยู่แม่งกินไม่ออกเลยอ่ะไม่กินไม่ทั้งเลี้ยงแม่นี่อะไรกันครับเนี่ยอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยโอ้โหเก็บตัวก่อนแหกผีครับรีบเรียบเเอาตัอาตัอาโอเคนะจบแล้วนะสกรีนหนึ่งจบไปแล้ว